สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ผม watcharin DIY ครับวันนี้ก็จะพาทีมงานนะครับมาทำการติดตั้งแปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ บ้านทรงจั่วนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติทำกันอย่างไรนั้น ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อตอนที่แล้วก็ได้ทำการติดตั้งเหล็กจันทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำการ ติดแปนะครับ แต่ก่อนที่จะทำการติดแปนั้นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักระยะ ในการติดแป ซึ่งหลังคาทรงจั่วตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาที่มุงด้วยกระเบื้องซีเมนต์นะครับ ของแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ วันนี้ผมก็จะมุงหลังคา กระเบื้องซีเมนต์ที่มีความยาวอยู่ที่ 42 เซนนะครับครับ สำหรับขั้นตอนการหาการแบ่ง ระยะของช่วงแปนะครับ ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการหาช่วงแปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับเมื่อได้ทำการ ตัดหางจันทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ระยะ ความยาวตั้งแต่ ปลายของจันทันซึ่งได้ตัด เป็นมุมฉากนะครับสำหรับหลังคาอาคารนี้ได้ออกแบบมาให้ตัดในมุมฉากไม่ได้ตัดในแนวดิ่งนะครับ ครับ ก็จะวัดระยะตั้งแต่ปลายเหล็กจันทัน จนไปถึง จุดตัดกันระหว่างตัวจันทันด้านบนนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 4 เมตร 44 เซนใช่ไหมครับช่างวิทย์ครับ 4 เมตร 44 เซนนะครับ ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการ ขีดเส้นนะครับเพื่อที่จะทำการติดแปนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะทำการวัดระยะแปตัวแรกนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักและเข้าใจกับอุปกรณ์เสียก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์นี้ผมจะให้ช่างวิทย์เป็นผู้แจกแจงนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ไม้เชิงชายนะครับ ก็จะเป็นไม้เชิงชาย ภาษาช่างทั่วไปจะเรียกว่า 2 in 1 นะครับ คือ 1 ใน 1 แผ่นก็จะทำไม้บัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็จะมีลักษณะ ความหนาอยู่ที่2เซนครึ่งนะครับ คือ จะไม่ถึงดีนะครับเพราะว่าสำหรับ2เซนครึ่งนี้นะครับ แต่ในการคิดคำนวณก็จะให้คิดอยู่ที่3เซนนะครับเพราะครับ และส่วนมีความกว้างอยู่ที่ 25 เซนพอดีนะครับครับสำหรับ 3 เซนนี้เราก็จะให้คิดที่ความหนาของไม้เชิงชายที่ 3 เซนเพื่อความสะดวกในการคิดและก็จะไม่มีปัญหานะครับสำหรับ เรื่องอื่นๆนะครับ ครับเมื่อเรารู้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มาดูลักษณะแปกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะใช้เป็นแปสำเร็จรูปนะครับ ครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับแปสำเร็จรูป พี่ช่างวิทย์หาอัน หน้าตัดมาดูนะครับสำหรับหน้าตัดหน้าตัดที่หัวนะครับครับ ครับผมครับเรามาดูหน้าตัดกันนะครับสำหรับหน้าตัดแปนี้ตั้งแต่ปีกด้านซ้ายมือถึงขวามือนะครับ ก็จะมีระยะอยู่ที่7 เซนพอดีนะครับ ครับส่วน การพับของเหล็ก แปนั้นอีกด้านที่เกี่ยวกับเบื้องก็จะเป็นพับมุมฉากนะครับ ส่วนปีกนั้นก็จะมีปีกยืดออกมา1 เซนครึ่งนะครับครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการพับเพ่นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้แปของเรานิ่มนะครับ มันจะได้เป็นตัวค้ำยันไว้ ซึ่งจะติดตั้งไว้ด้านล่างเสมอนะครับส่วนที่ทำการเพ่เอียงไว้นะครับ ครับเมื่อเรารู้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ผมจะให้ช่างวิทย์และช่างน้อยนะครับทำการสาธิตประกอบ ก่อนการติดตั้งให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ครับก่อนอื่นก็จะเอาไม้เชิงชายมาแปะ ไว้กับหน้าจันทันซะก่อนนะครับ ครับสำหรับไม้เชิงชายนี้นะครับ ก็จะยกความสูงให้ขึ้นมา อยู่ที่ 5 เซนนะครับตามลักษณะ ของการรับกระเบื้องคือ1หน้าแปและก็1ความหนาของกระเบื้องนะครับ ครับก็จะได้รองรับกระเบื้องพอดีนะครับ ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการ คำนวณการหาระยะนะครับซึ่งแปตัวแรก ตามในแบบของกระเบื้องของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งขอให้ไปศึกษาแบบ ของกระเบื้องของแต่ละรุ่นของแต่ละยี่ห้อนะครับ ครับสำหรับยี่ห้อของผมที่เอามาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะกำหนดว่าตั้งแต่ ริมนอก ของไม้เชิงชายไหนช่างวิทย์เราลองชี้ให้เพื่อนดูว่าริมนอกสุดนะครับ จนถึงหลังแปนะครับ หลังแปอยู่ที่เท่าไหร่ครับช่างวิทย์ครับ
32ครับ
ครับก็จะกำหนดให้อยู่ที่ 32 เซนนะครับเพื่อนครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อไปนี้ก็ ถ้าเราจะไม่คิดก็จะทำการขีดดินสอ mark เอาไว้ที่หลังแปได้เลยนะหลังจันทันได้เลยนะครับเพื่อนครับ ครับขีด mark ไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะเอาไม้เชิงชายออกและทำการวัดดูนะครับ
ไว้แล้ว
ครับก็ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราก็จะให้ทำการ คิดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับต่อไป ก็มีการหลักคิดโดยที่เราไม่จะต้องไม่ใช้อุปกรณ์มาประกอบนะครับ ก็ในการคิดก็เราจะให้คิดอยู่ที่ ความหนาของไม้เชิงชาย3 เซนนะครับครับ เมื่อเรารู้ว่าความหนา3 เซนแล้ว เราก็จะไปบวก ขออภัยครับครับก็เราก็จะไปลบด้วยระยะ แปนะครับที่ทางโรงงานเขากำหนดให้ที่32เซนนะครับเมื่อเราเอา3เซนไปลบ กับ32แล้วก็จะคงเหลืออยู่ที่29เซนนะครับจาก เหล็กหัวจันทันใช่ไหมเจ้าวิทย์
ครับผม
ครับจากเหล็กหัวจันทันเท่ากับเหลืออยู่29เซนนะครับต่อไปก็เราก็จะมาบวกด้วยปีกไหนตรงไหนนะครับครับบวกปีกด้านบนนะครับที่เกี่ยวกับเบื้องนะครับเซนครึ่งนะครับ ครับเพราะเราจะต้องบวกด้วยตัวนี้นะครับ ปีกด้านบนนะครับด้านบนนะครับ เซนครึ่งด้านฉากครับด้านฉาก
จากนี้
ใช่ด้านที่เกี่ยวกับเบื้องเซนครึ่งนะครับ เมื่อเราบวกกับเซนครึ่งแล้วก็จะได้เท่ากับ30เซนครึ่งพอดีใช่ไหมช่างวิทย์
ครับ
ครับเมื่อรู้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำการขีดเลยนะครับก็วัดจาก หัวแปริมสุดนะครับปลายแปครับขึ้นมาเท่ากับ30เซนครึ่งนะครับ
อ้าว30ครึ่งครับ
30เซนครึ่งนะครับต่อไปนี้ก็จะขีดทั้งสองด้านนะครับคืออีกด้านหนึ่งก็ให้ช่างน้อยไปทำการวัดขีดจากหางจันทันนะครับขึ้นมา30เซนครึ่งนะครับเป็นระยะของการติดตั้งแปในตำแหน่งของ ปีกนะครับตัวนี้ของปีกนะครับ ของปีกเหล็กแปสำเร็จรูปนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อช่างน้อยทำการดึงวัดขีดเส้นดึงเส้น เชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมายังตำแหน่งของช่างวิทย์ในตำแหน่งที่หาเอาไว้อยู่ที่30เซนครึ่งนะครับต่อไปก็จะทำการขีด mark ไว้ตามเส้นเชือกนะครับทุกตัวนะครับตามริมเส้นเชือกให้ลงอยู่บนเหล็กจันทันนะครับ ทุกๆตัวไปนะครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้ ทุกๆตัวแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งแปสำเร็จรูปเลยนะครับก็จะให้ ติดตั้งในตำแหน่งของด้านที่หักมุมฉากนะครับให้ตำแหน่งของปีกที่ยื่นออกมาเซนครึ่ง เป็นตัวที่มาวางไว้ในตำแหน่งของขีด ที่เราได้ขีด mark ในตำแหน่งของเหล็กจันทันทุกๆตัวไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดเหล็กแปสำเร็จรูปเลยนะครับ ครับก็ให้นายช่างวิทย์ทำการสาธิตในการติดตั้งนะครับครับ ลักษณะของเหล็กนั้นนะครับก็จะ ด้านปีก ที่พับมุมฉากด้านนี้นะครับครับก็จะเสมอกับเส้นพอดีนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วก็ทำการ ยิงสกรูยึดไปเลยนะครับ ครับเมื่อยึดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งจันทันต่อไปก็จะไล่ยึดติดมาเรื่อยๆนะครับ
มั่นคงมั่นคง
ครับสำหรับเหล็กจันทันนั้นนะครับตอนที่เราทำการวางอยู่บนหลัง อาเสนั้นนะครับก็จะต้องดูให้เหล็กจันทัน ตั้งในแนวดิ่งทุกๆตัวนะครับก่อนที่จะทำการเชื่อมนะครับจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็เสียเวลาในการดึงเหล็กจันทันอีกนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ ติดแป
ได้กับฟัง
สำเร็จรูปไปเลยนะครับ เพราะทุกอย่างเตรียมพร้อม แล้วนะครับเพื่อนๆครับ
เอาได้จากหมด
โอเคครับ ครับ เพื่อนๆครับก่อนที่จะไปทำการ แบ่งระยะแปนะครับก็มา ชมนายช่างนะครับ ลิขสิทธิ์วันนี้ก็ขึ้นมา ทำงานที่สูงเช่นเดิมนะครับก็จะมาทำการก่ออิฐนะครับ ยิ้มหน่อยลิขสิทธิ์ยิ้มให้ FC หน่อยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับก็จะมีการก่ออิฐอยู่2ตำแหน่งนะครับซึ่งจะเป็นการก่อ ของหน้าจั่วนะครับเพื่อที่จะทำขึ้นมาเป็นปีกนกหรือครีบนะครับปิดกระเบื้องนะครับ
นั่นแหละวัดทำร่องทำร่องตีเดียวตีเดียว
ครับ เพื่อนๆครับ ต่อไปก็จะเป็นการ หาระยะของแปนะครับครับการหาระยะของแปนี้นะครับ ครับเราก็จะได้รู้ความยาวของจันทันในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจากปลายจันทันนั้นจนถึงแนวจุดตัดของสันหลังคานะครับอยู่ที่4เมตร44เซนนะครับครับเมื่อ4เมตร44เซนแล้วเราได้ทำการติดแปตัวแรกนะครับตั้งแต่ปลายจันทัน ยัน ถึงปีกของแปนะครับอยู่ที่30เซนครึ่งแล้วนะครับเมื่อ ได้ลักษณะเช่นนี้ก็จะเอาไปทำการลบกับ4เมตร44เซนนะครับครับก็จะได้ ส่วนที่เหลือนะครับ4เมตร13เซน ครึ่งนะครับต่อไปนี้ก็จะเอา4เมตร13เซนครึ่งนี้นะครับไปทำการ หารแบ่งระยะนะครับ ซึ่งเขาจะกำหนดให้เราแบ่งระยะของกระเบื้องที่สามารถมุงได้อยู่ที่32เซน33เซนหรือ34เซนนะครับโดยไม่เกินจาก34เซนนี้ เราก็จะเอา32เซนไปหารในตัวเลขที่เรา ได้อยู่ที่เท่ากับ4เมตร13เซนนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะของ จำนวนแผ่นของกระเบื้องนะครับ แล้วเราก็จะต้องเอาตัวเลขหลายๆตัวซึ่งจะเป็น33เซนบ้างมาหารดูหรือ34บ้างนะครับมาหารดูเมื่อหารแล้วให้ สังเกตว่า ส่วนที่แตกต่างระยะระหว่างแปตัวสุดท้ายจนถึงสันหลังคานั้นนะครับหรืออกไก่นั้นให้เหลือเศษกระเบื้องที่มีเศษที่ยาวที่สุดนะครับครับสำหรับ หน้างานของผมแล้ววันนี้ผมก็ได้ทำการอาหารเลขที่ลงตัวคือ32เซนนะครับเมื่อเอา32เซนไปหาร แล้วก็จะได้เท่ากับ12แผ่นนะครับแล้วก็จะมีเศษอยู่ที่29เซนครึ่งนะครับครับก็แสดงว่าเราจะปฏิบัติตามนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆครับต่อไปก็ให้นายช่างวิทย์และช่างน้อยทำการขีด แบ่งระยะของแปเลยนะครับ ครับหรือไม่เพื่อนๆ อยากจะตัดขนาดของเหล็กหรือวัสดุเช่นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับที่ทำการ เข้าไป ติดตั้งกับแปตัวล่างแล้วก็เอาแปตัวบน มาทำการวัดทุกๆตัวไปก็ได้นะครับครับสำหรับผมแล้วผมก็จะใช้ทำการวัดแบบนี้เป็นที่แน่นอนกว่านะครับแต่อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งแต่ว่าจะได้ ความเที่ยงตรงมากกว่านะครับ
จับไปนะช่างน้อยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนสันหลังคา
ครับเพื่อนครับเมื่อทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เท่ากับ13 แผ่นของกระเบื้องนะครับซึ่งแผ่นที่13นั้นก็จะมีระยะของแปอยู่ที่29เซนครึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ในตำแหน่งของ สันอกไก่พอดีนะครับซึ่งแปตัวบนสุดนะครับระยะห่างกันทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหรือสองฟากนั้นจะต้องมีความห่างกันอยู่ที่6เซนพอดีนะครับเพื่อนครับครับเมื่อดูลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนายช่างก็จะทำการขึงเชือกนะครับซึ่งได้หาตำแหน่งไว้ทั้งสองด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการขีด mark ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการติดแปตามตำแหน่งที่ต้องการเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ตึงมา เดินนั่นแหละ เอาดึงให้ตึงหนึ่ง
ครับ เพื่อนๆครับ เมื่อนายช่างได้ทำการติดแปตามระยะมาแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ใกล้จะมาถึงในตำแหน่งของ อกไก่แล้วนะครับก็ยังขาดแปอยู่ อีก2ตัว2ตัวใช่ไหมครับช่างน้อยครับ2ตัวนะครับ ครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะใส่อีก1ตัวเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับก็ระยะห่างของแป ที่อยู่ในตำแหน่งของ อกไก่นี้ก็จะห่างกัน6เซนนะครับเพื่อนๆครับ ครับบรรยากาศ รอบๆนะครับ ที่จังหวัดพังงานะครับ เมืองในหุบเขานะครับซึ่งมีภูเขาโอบล้อมรอบเมืองเมืองนี้ไว้นะครับ ครับสำหรับทีมงาน ก่ออิฐนะครับก็จะได้ทำการก่ออิฐ ตามหน้าจั่วไปเรื่อยๆนะครับ ครับครับสำหรับแปตัวนี้แล้วนะครับก็จะเป็นแปตัวสุดท้ายนะครับของ แผงหลังคาด้านที่ได้ทำการติดแปมานี้นะครับ ครับก็จะทำการยึดเอาไว้นะครับซึ่ง จากหลังแปถึงหลังแปนั้นนะครับตัวสุดท้ายนี้อยู่ที่29เซนครึ่งนะครับครับ ครับครับเมื่อเราได้ติดตั้งตัวนี้เป็นที่แล้วเสร็จนะครับต่อไปก็จะ เอาแปมาอีกตัวหนึ่งซึ่งจะมาติดตั้งให้คู่กันกับตัวนี้นะครับซึ่งจะมีระยะห่างอยู่ที่6เซนนะครับ
ไหนว่าก่อนนะ
ครับครับเมื่อเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับขั้นตอนต่อไปก็ จะเอาอีกตัวอีกฟากหนึ่งมา ทำการติดตั้งนะครับ
เสมอไหมให้หัว
ดูหัวแปเลยครับ
นั่นหัวด้านโน้นด้านข้างโน้นด้านข้างเอาดูไป
ครับเมื่อหัวแปเสมอด้านใดด้านหนึ่งแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะทำการยึดติดนะครับ สำหรับ แปสำเร็จรูปนะครับก็จะมีช่องห่าง ระหว่างแป2ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณ8มิลนะครับครับ ครับเมื่อช่องห่างตัวนี้อยู่ที่ประมาณ8มิลแล้วสำหรับ สันที่พับไว้ให้สำหรับกระเบื้องเกี่ยวกันนั้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับเมื่อเราวัดกันแล้วก็จะอยู่ที่6เซนพอดีนะครับเพื่อนๆครับ ครับผมว่าเมื่อยิงติดแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับครับต่อไปให้ช่างน้อยทำการวัดตรวจทานดูนะครับว่าระหว่างสันถึงสัน ของแปนั้นจะได้6เซนหรือเปล่านะครับ ครับขยับเข้ามาในตำแหน่ง สันของแปนะครับหันตลับเมตรมาด้วยนะครับ ครับจับเลข10นะครับครับก็จะได้6เซนพอดีนะครับเพื่อนๆครับ ครับต่อไปก็ทำการยึดจนตลอดแนวนะครับ ครับลักษณะโดยรวมนะครับงานการติดแป สำเร็จนะครับ เพื่อที่จะทำการมุงกระเบื้องคอนกรีตนะครับ ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 42 เซนนั้นนะครับ ขณะนี้ก็ทำการติดตั้งแผงหลังคาใกล้จะแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ1แผงของหลังคานะครับ ครับต่อไปก็จะทำการติดตั้งแป อีกฟากหนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มทำการติดตั้งตั้งแต่ตัวที่อยู่ชายคานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวตำแหน่งที่ติด ไม้เชิงชายก่อนนะครับ ถึงจะ ไล่ขึ้นมาทำการติดแปจนถึง พร้อมหลังคาหรืออกไก่นะครับ ครับก็ยังเหลืออีกด้านริมข้างนะครับ ซึ่งจะทำการ ยึดตะกรูนะครับ ครับลักษณะอานทั่วๆไปสำหรับอานวันนี้นะครับสำหรับอานหลังคาทรงจั่ว ครับ เพื่อนๆครับสำหรับวิธีการติด แปเหล็กสำหรับมุงหลังคาคอนกรีตนั้นนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานช่างนะครับ ก็ได้ทำการสาธิต ปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ